ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับเด้อครับนะครับอาจารย์ สมหวังปู่แปดศอกนะครับ ก็คือตรงนี้ตรงที่อาจารย์ที่สร้างเป็นวิหารของปู่แปดศอกครับพ่อพี่น้อง อ่าคือสถานที่ตรงนี้นะครับอยู่ใน ป่าช้าวัดป่าสัทธาธรรม นี่แหละครับ ที่อาจารย์ เอาโชคไปฝากพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน ที่ได้มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะฮะ พรรษา ปีนี้อาจารย์ก็สิได้ เฮ็ดได้ทำณสถานที่ตรงนี้ หรือพ่อแม่พี่น้องชาวโลก เอฟ ซี สุขุสุคน ที่โชคดีกับปู่แปดศอกก็ร่วมบุญร่วมกุศล อาจารย์ก็ขอเชิญได้นะครับเด้อครับนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าอาจารย์ได้ฝันดีนิมิตดีนะครับ นี่แหละครับที่สถานที่ที่อาจารย์ได้อยู่ ก็สิพ่อแม่พี่น้องได้เห็น บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่อาจารย์ได้มาอยู่ วัดป่าช้านะฮะ ศรัทธาธรรมนะครับเมื่อก่อนอาจารย์กระบวงสรวงอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็เป็นนาฝน แล้วอาจารย์ก็ต้องได้มาบวงสรวง อ่าอยู่ ตรงที่อาจารย์พักนะครับ อาจารย์พักก็ยังบ่ทันมีหม่องอยู่ครับเบิ่งหลังคาครับฝนตกมากกับเปียกนะครับ อ่าตอนนี้อาจารย์ก็ได้เฮ็ดให้ปู่ทุกหม่องทุกบ่อนแล้ว ก็สิได้มาเฮ็ดที่พักของ อาจารย์ที่ได้อยู่เด้อพ่อพี่น้องนะครับก็สิพ่อพี่น้องได้เห็นได้ชมกัน นะครับ อ่านี่เป็นทางเดินจงกรมของอาจารย์ที่ได้ภาวนา อยู่ ในวัดป่าช้าสัทธาธรรมนะครับ ครับนี่คือตำหนักของปู่แปดศอกเลยพ่อพี่น้องนะฮะ กับปู่เพิ่นกะบ่เคยให้พลาดจักงวดเด้อพ่อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ได้สัญญากับอาจารย์ว่าให้อาจารย์เป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานของปู่แปดศอกนะครับ ครับนี่คือตำหนักครับพ่อพี่น้อง ตำหนักของปู่แปดศอกนะฮะ บ่ว่าเหล่าเทพเทวดา ดาเพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมกุศลนำเมิดครับนี่คือตำหนักของปู่แปดศอกพ่อพี่น้อง ก็สิเอาตัวดีๆเด็ดๆฝากไปพี่น้องชาวโลกสุขุสุคนนะครับ ครับผู้เพิ่นได้โชค อาจารย์ก็ ดีใจ นะครับ ขอบบุญขอบคุณที่ได้ โอนปัจจุปัจจัยมาซอยอาจารย์สิได้เฮ็ดได้สร้างให้นะฮะ พองวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ไปสร้างตำหนักปู่ย่าอยู่สถานที่หมู่บ้านนนยออาจารย์ก็ได้ไปเฮ็ดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็สิมาเฮ็ดตำหนักปู่แปดศอก นี่คือกระตาใส่เงินเด้อพ่อพี่น้องนะครับกระตาใส่เงินนะครับ ที่อาจารย์ได้ซื้อไว้นะครับมีคุณแม่ หนึ่งเพิ่นก็อยู่ทางกรุงเทพงวดที่แล้วเพิ่นก็โชคดี อาจารย์ซื้อกระตาใส่เงินให้ แม่ได้เด้อ ครับนะครับงวดก่อนเพิ่นซื้อแล้วอันหนึ่ง งวดนี้เพิ่นก็สิซื้ออีกอันหนึ่ง เพิ่นก็สิได้หาบเงินหาบทองพอดีพ่อพี่น้องนะครับ ครับนี่คือกะตาใส่เงินเด้อพ่อพี่น้อง ครับนี่คือเป็นตำหนักของปู่แปดศอกที่อาจารย์ในภาวนา นะครับอาจารย์ตั้งจิตตั้งใจ ซอยคนทั้งโลกให้ปู่แปดศอกให้เล่าเทียบเทวดาเพิ่น นะครับตรงนี้อาจารย์ก็ได้อยู่ผู้เดียวภาวนาอยู่ผู้เดียว เอาบุญเอากุศลให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกสุขุสุคน อาจารย์ก็มั่นใจครับนะครับพรรษานี้ พรรษาที่แล้ว ที่อาจารย์ ได้ปฏิบัติให้ปู่แปดศอก ให้เล่าเทียบเทวดาบ่เคยพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ นะครับบ่เคยพลาดครับ จากนั้นมาจนถึงมือนี้เพิ่นก็ให้ตลอดเพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ แตกบนแตกล่างครับเพราะว่าปล่อยให้พี่น้อง นะครับ อ่ามื้อนั้นอาจารย์ก็ปล่อยไปนะครับ อ่าเก้าห้าศูนย์ อ่าห้าศูนย์เก้า คันซื้อเก้าห้าศูนย์ก็ต้องซื้อหกห้าศูนย์นำ เพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันนี่คำพูดของอาจารย์ได้บอก เอฟ ซี สุขุสุคน ได้บอกญาติธรรมสุขุสุคนครับ อ่าแล้วก็ อาจารย์ก็ได้ปล่อยไปอีกเจ็ดหนึ่งหกนะครับเจ็ดหนึ่งหก อ่าหวยก็ได้ออกหนึ่งหกพ่อพี่น้องนะครับหนึ่งหกข้างล่างอาจารย์ก็ได้ตัดให้สองตัวนะครับ อ่าตัดให้สองตัวก็คืออยากให้พ่อพี่น้องชาวโลกโชคดี อ่าโชคดีเพราะว่าหน้าที่ของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็คือ ได้เป็นล่ามให้ปู่แปดศอกนะครับ อ่าได้เป็นล่ามให้ชาวโลกสุขุสุคน ได้สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ผู้ใดร่วมบุญ กับอาจารย์คนละนิดละน้อยนั่นอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณบ่ผิดหวังครับพ่อพี่แม่น้อง เพราะอาจารย์เป็นสะพานบุญให้กับเราเทพเทวดา อ่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นก็ให้โชคเข้าพ่อแม่พี่น้องครับ อาจารย์มั่นใจเลยครับอ่าเพราะว่าปู่เพิ่น มาย้ำอาจารย์บอกอาจารย์อยู่ตลอดนะครับอาจารย์บ่เคยซื้อหวยเด้อพ่อพี่น้องมีแต่ เป็นผู้เอาโชคให้กับพ่อพี่น้องชาวโลกเท่านั้นเอง ครับพออาจารย์ซื้อบ่ได้ ปู่ ก็บอกอาจารย์ว่าบ่ให้ซื้ออ่าเราต้องไปด้วยบุญไปด้วยกุศล เราต้องสร้างบุญปู่จะเป็นคนให้เองจริงครับนี่คือเรื่องจริง กับพ่อพี่น้องชาวโลกครับ ครับ ยามกลางคืนอาจารย์เดินจงกรมภาวนา จุดเทียนอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับเทวดาร้อยร่องครับพ่อพี่น้องอ่าเทวดามาเต็ม ครับนี่คืออานิสงส์ผลบุญแท้ๆครับฝากบุญฝากกุศลให้กับพี่น้องนะครับอาจารย์ก็สิเริ่ม เฮ็ดเริ่มทำ นะอยู่สถานที่ตรงนี้เพราะอาจารย์ตั้งใจมากนะครับเพราะปู่ต้องให้พ่อพี่น้องนะครับ หลายคนที่โชคดี ก็ร่วมบุญร่วมกับกุศลกับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ มั่นใจว่า ทุกคนต้องโชคดีต่อไปนะครับ นี่คืออานิสงส์ผลบุญครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ฝันดีเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ฝันงวดนี้ต่องวด บอกพ่อพี่น้องชาวโลกนิดนึงครับที่อาจารย์ได้ฝัน ฝันว่า พระ ผู้เฒ่าครับเพิ่นจูงเสือมาให้อาจารย์เสือโคร่งตัวบักใหญ่ครับจูงมาให้ เอามาไว้เป็นบริวาร ครับเอาเสือมาให้อาจารย์ไว้เป็นบริวารเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ตกใจว่าห้วยมันสิบ่กัดบ่ปู่ กัดจังไดปู่มาให้เป็นบริวาร อ่าเสือตัวนี้สิเป็นบริวารเฮาสิซอยเฮาโอ้ยอาจารย์ก็ดีใจครับอาจารย์ดีใจภูมิใจ นะครับเพราะว่าเสือตัวนั้นมาอาจารย์ก็เอามือไปลูบหัวเพิ่น มือลูบหัวเพิ่นครับเพิ่นก็สั่งแสนรู้ซะเหลือเกินครับนี่คือในนิมิตเด้อพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็นิมิต บาดดี หลังจากอาจารย์นิมิตปุ๊บนะครับ อาจารย์ตื่นขึ้นมาโอ้อาจารย์ดีใจ ดีใจว่าฝันเห็นเสือ เสือก็เป็นเสือแสนรู้เสือก็สิได้ซอยเฮา ครับ เพิ่นก็ได้ซอยเฮานะครับพ่อพี่น้องนะครับ บัดนี้อาจารย์ก็ อ่า เพราะว่าปู่เพิ่นก็มาบอกอาจารย์ย้ำอาจารย์อยู่ตลอดเด้อพ่อพี่น้องปู่เพิ่นสิย้ำอาจารย์อยู่ตลอดนะครับ เวลาบวงสรวง หรือเพิ่นสิกำกำหนดมื้อให้กับอาจารย์เอง อาจารย์จังค่อยบอกชาวโลกได้บอก เอฟ ซี ได้ ถ้าเพิ่นบ่กำหนดมื้อให้อาจารย์ก็บอกบ่ได้ เพิ่นกำหนดให้อาจารย์บวงสรวงเหมือนเดิมวันที่สิบ สาม กรกฎาคมสองห้าหกหกพ่อพี่น้อง นะครับ เพิ่นบอกอาจารย์แล้วนะครับ ครับ เพิ่นมาบอกอาจารย์นะผู้ใดสิเป็นเจ้าภาพ นะครับซื้อผลไม้รากไม้ธูปเทียนกาเชิญได้เด้อพ่อพี่น้องนะครับวันที่สามเฮา ขอโชคลาภจากปู่แปดศอก เหมือนเดิม วันที่สิบสาม วันที่สิบสามกรกฎาคม สองห้าหกหกพ่อพี่น้องนะครับ นี่เป็นเลขมงคลที่อาจารย์ตีมาให้พ่อพี่น้องชาวโลกนะครับ ครับนะครับงวดที่แล้วนะครับอ่า แตกบนแตกล่างนะครับ งวดนี้อาจารย์นะครับ อ่าได้นิมิตอาจารย์กตีไว้เจ็ด เก้าสี่ สี่เจ็ด หกสี่ครับพ่อพี่น้องที่อาจารย์ตีไว้ ให้พ่อพี่น้อง นะครับกับบ่หลายโต นะครับตัวนี้เฮา ชอบเฮาก็จัดไปเด้อพ่อพี่น้องอันนี้คือ เบอร์โทรอาจารย์นะครับอันนี้คืองานบวงสรวง ที่อาจารย์สิได้บวงสรวงให้ปู่แปดศอกวันที่สิบสามกรกฎาคมหกหกนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกแตกทั้งบนแตกทั้งล่างครับพ่อพี่น้อง อ่า อาจารย์ปล่อยไปห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันอาจารย์ก็บอกทุกคนว่า อ่า หกห้าศูนย์เพราะมันเป็นตัวเดียวกันพ่อพี่น้อง แล้วอาจารย์ก็ อ่า เขาเอาเนื้อมาขายให้อาจารย์ ร้อยหกสิบบาทใส่ถาดมาแดงจึงครึ่งอาจารย์อู้จังใดก็แน่นอน อาจารย์ก็ตัดหนึ่งหกให้ก็ออกหนึ่งหกเต็มเต็มครับ นี่ก็คือหวยปู่แปดศอกนะครับ ตอกย้ำนะครับนี่เป็นงวดอ่า วันที่สิบหกเด้อพ่อพี่น้องนี่เป็นงวดวันที่สิบหก เจ็ดเก้าสี่เจ็ดหนึ่งสอง สี่เจ็ด หกสี่พ่อพี่น้อง ครับ นะฮะ นี่คืองวดวันที่สิบหกนะครับ กรกฎาคมนะครับมือบวงสรวงก็คือวันที่สิบสามเด้อพ่อพี่น้อง ผู้ใดสิร่วมบุญร่วมกุศลก็เชิญได้ครับมีหยังก็โทรมาหาอาจารย์ได้ นะครับ มาอาจารย์ก็ พรรษานี่อาจารย์ก็มั่นใจครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็เริ่มให้โชคให้ลาภนะครับเริ่มตอกย้ำแล้ว หลังจากอาจารย์เอาหวย อ่า ต่องวดเสียง เจ็ดเก้าสี่ กับสี่เจ็ดเผยพี่น้อง เมื่อนั่นนี่อาจารย์ฝันว่า เทวดาเอามีด พระขันมาอาจารย์สองดวงครับเอามีดมาสองดวงก็คือสองเล่มเด้อพ่อพี่น้องสองเล่ม ครับอาจารย์ก็ดีใจว่าอาจารย์ได้มีดแล้วแม้นจังไดหวยปู่แปดศอกกับเขาอีก เข้ากันมาล่ออีกเทื่อนึงก็คือวันที่สิบสามปู่จะให้ตัวไหน ครับขอให้พ่อพี่น้องติดตามดีๆครับติดตามดีๆ ครับจังไดอาจารย์ก็มั่นใจนะครับเด้อพ่อพี่น้อง ชาวโลกสุขุสุคน นะครับอันนี้คือบุญกุศลล้วนๆนะครับ อาจารย์ก็ได้สร้างหลายหม่องผู้โอนปัจจุปัจจัยมาอาจารย์บ่ว่าเจดีย์เทฐานเจดีย์หลวงตามหาบัวเอาดินเขาวัดเขาว่า สร้างตำหนักให้ปู่ย่า นะครับ บัดนี้อาจารย์ก็สิได้มาสร้าง ตำหนักให้ปู่แปดศอก ครับได้สร้างถนนหนทาง ให้กับพ่อพี่น้องนะครับ บุญกุศลที่อาจารย์เฮ็ดให้ ทุกคนที่ร่วมบุญก็อาจารย์อาจารย์ขอเอาบุญให้สู่ขู่สู่คน ก็ขอให้มีความสุขสู่ขู่สู่คนนะครับเด้อขอให้โชคดีสู่ขู่สู่คน ด้วยอานุภาพของผลบุญนี้ส่งถึงพ่อพี่น้องชาวโลกสู่ขู่สู่คน ครับขอให้เงินไหลน่องทองไหลมา ครับวันที่สิบสาม กรกฎาคมสองห้าหกเจอกันเด้อพี่พี่น้องเจอกันกับปู่แปดศอก บวงสรวงก็ได้ใส่ปัจจอกปัจจัยหลายอันหลายอย่าง ผลไม้เก้าอย่างบายสีครับ นี่คืออาจารย์เอามาแต่ละตัวนี่ก็ตัวละชุดหนึ่งก็เจ็ดพัน ชุดหนึ่งก็หมื่นกว่าครับพ่อพี่น้องเบิ่งเอาครับที่อาจารย์ได้เอามา ครับก็ใส่ปัจจุปัจจัยเพิ่นอยากได้หยังเขาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเพราะเพิ่นให้โชคเข้าเนาะ ให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้เป็นมหาเศรษฐี อาจารย์สมหวังผิดตกขออภัยผิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนรวยๆครับสวัสดีครับ